ถ่ายคลิปได้บ่
เอาเลย
ได้ ทุกคนคะวันนี้หนูอ้อมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านดัง เมืองสว่าง ร้านแม่หวัง เพิ่นแล้วว่าซั่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อหอมหอมค่ะย่างเข้ามาเบิ่งพร้อมขายมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลาบก้อยพร้อมได้ยินว่าก้อยแซ่บคัก
แม่น
มื้อนี้สิมาลองก้อยพร้อมพี่น้อง
ก้อยโลดค่ะ
ก้อยแซ่บๆเนาะแม่เนาะ
จักสิแซ่บหรือว่าแซ่บแล้วบ่ได้กินน้ำเนาะ
เอาก็ต้องเอ็ดแซ่บๆแล้วเนาะแม่เนาะอันนี้เป็นเนื้อเปื่อยบ่แม่ ป๊าด เป็นตาแซ่บหายหอมหอมค่ะ
บอกให้กินก้อย
แซ่บต้องแซ่บแน่นอน เอาเส้นหมี่
ว้าย
หมี่ขาวหนึ่ง เล็กหนึ่ง
สั่งก้อยมันก็กิน
แล้วก็ก้อย
กินไป
ก้อยก็เอา
ก้อยเอาก้อยด้วยหนึ่ง แคบหมูเพิ่นแซ่บแห้งมันมี อิหยังเกาะผงนัวพร้อม ก้อยดิบแล้วแม่ จ้ะ บ่ต้องขมแห้งเด้อ จ้าขมหน่อยๆ ไปทุกคน นี่ล่ะค่ะ ร้านคุณแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในร้านเพิ่นเนาะโต๊ะนั่งก็มีหลายคักค่ะ อะไรก็
เราบอกว่าเบิ่งคักๆแล้ว
เบิ่งคักๆเออร้านก็หาบ่ยากค่ะอยู่ใกล้ๆเลี้ยวเข้ามาในซอยอิหยังเธอเมื่อกี้
ซอยหยังไง
ซอยหยังฮึแม่
เออใช่อย่างไทย
ซอยธกส เออร้านเปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวัน
ตั้งแต่จักโมงก็ฮึ
7 โมงถึงบ่าย 3ค่ะ
7 โมงฮอดบ่าย 3ไผมาสาบ่ได้กินอย่ามาว่าเด้อค่ะ นี่เลย ป๊าดเป็นตาแซ่บเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตกเนาะค่ะ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะทุกคนดูสิ เนื้อคือแบบตอนใหญ่แห้งพี่น้องเบิ่งค่ะ ลูกชิ้นมาร้านนี้อาจจะแบบได้ยินเสียงขัวขากขัวขากในจักหน่อยเพราะว่ามันมีวิทยุให้ฟังพร้อมอยู่นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ เปิดวิทยุให้ฟังนำนี่พี่น้อง มาซิมน้ำซุปก่อน
ลงลังหนึงเดี๋ยวนี้หาลังที่จังสิพ่อขาย
โอ้ยแซ่บพี่น้องได้แห้งค่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นผักเบิ่งถาดบักใหญ่สวดโพโว ให้หลายกระดอกกระเดียแล้วก็นี่หนูอ้อมสั่งเมนูนี้มานำค่ะ ก้อยพี่น้องเบิ่งก้อยเพิ่นก็เอ็ดคักคักค่ะ หั่นฝักๆเป็นตอนน้อยๆเด้อพี่น้องบ่มุนบ่เละเป็นก้อยแบบแห้งๆก้อยดิบเป็นตาแซ่บพี่น้อง ซิมอันนี้ก่อนได้บ่ คิดอยากแหม ก้อยแห้งก้อยขัวแซ่บพี่น้อง ให้การกินแล้วคึกฮอดบ้านเลย แซ่บ เดี๋ยวขอมาปรุงก๋วยเตี๋ยวกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้น้ำตาลเบิ่ง กระปุกละโลผลมั้งเนี่ย มักไผมักมันเด้อค่ะ เวลาปรุงก็ได้ น้ำส้มค่ะบัดนี้
ผมทดลองตั้งแต่ปีกายนี่ครับกับปีนี้
ใส่พริกจี
ก็สิว่านี่ไม่ใช่หลอดบอกบ่เราแนะนำให้เอามาใส่แต่มันดีคักดีแน่ สอบหนึ่งใส่ไร่หนึ่งเขียวเป็นตาสะอ่อน ผู้ใดบ่เคย
บึ่มบึ่มบึ่มลงไป
เด้อ กอละ 2 กำพุ่น พวงพวงบักใหญ่ได้ไปเบิ่งโลดลอง
นี่ สูตรเด็ดพี่น้อง แคบหมู แคบหมูแบบหนังเลยทุกคน โคเลโคเลค่ะ
อยากให้น้ำไหล
เป็นตาแซ่บ อันนี้เริ่มต้น 50 บาทเนาะเธอเนาะ ธรรมดานะคะ
เฮ็ดให้ยางส้ม ยางอายุสั้น เฮ็ดจั่งใดดอ
โอ้ย แซ่บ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 
มาแล้ว ทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าของชาวสวนยาง ไกเซอร์ สำหรับผู้ที่บ่ต้องการใช้สารเคมีเพื่อเร่งน้ำยาง ใส่
ของหนูเล็กหนึ่ง มาม่าหนึ่งแม่นบ่
ไกเซอร์เด้อ นี่คือสารสกัดจากธรรมชาติแท้
แซ่บ เนื้อเปื่อยไหมเฮ้อ นุ่มมาก ไม่ต้องเคี้ยวเลย แบบละลายในปาก ลูกชิ้นค่ะ
ทาหรือฉีดพ่นทุกๆ 7 วัน เห็นผลภายใน 3 ถึง 7 มื้อ หน้ายางสินิ่ม กรีดก็ง่าย แก้รักษาและป้องกันโรคของยางพาราที่เกิดจากเชื้อรา โรคแอนแทรคโนส โรคเปลือกเน่า โรคเปลือกแห้ง โรคเส้นดำ โรคใบจุด
ก๋วยเตี๋ยวแล้วหอมหอม
โรคใบจุดตานก
เหมือนแกอะไรนะ เจียวกระเทียมเองเลยนะเธอ
ส่งเสริมการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ให้สมบูรณ์แบบและแข็งแรง ต้องใช้ไกเซอร์ สารสกัดจากธรรมชาติ ออร์แกนิก 100%
ใครที่อยากตามหนูออมมากินก็สามารถตามกันมาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดซอย ธ.ก.ส. เนาะค่ะ สว่างแดนดิน เดี๋ยวหนูออมสิปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ ใครอยากนำมา มาเลยทุกคน ร้านเปิดทุกมื้อตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปฮอดบ่าย 3 โมงเลยจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง